ผมสวัสดีครับ อ่ามาดูบรรยากาศสวยๆนะครับผม ของทุ่งนาตาชาญนะครับผมไม่มีอะไรมากครับผมแค่แค่มา <laughs>
เอาเลยเอาเลยคิดมาเนี่ย
กางเกงในบอไซค์ได้ครับ
เอาเลย
ฮะเอาเอาเดียวดิบ่โอ้ยอย่าชี้อย่าอย่ายังสั่นออกมาให้ผมบังแน่
เอาเลย
บัดนี้
แล้วแล้วสรุปว่าข่อยสิได้ล่ำบ่มื้อนี่
ได้ล่
ได้ล่ามได้ล่ามมาตั้งใจ
ข่อยไปเบิ่งอันคอมเมนต์นะ
ำอ่ะ
ฮะ
โอ้มาแล้วฮอดฮอดตะเลอแล้วเฮ้ยเนี่ย
ยวกยวกอย่าเราบ่ยาย
อ่าย่าย่าสอนรำให้กับ
ยายสิ
ลำกลางแสงแดดนะคะขึ้นห้านแล้วเด้อ
เออนบนบมานี่นบนบ
พระเอกพระเอกปล่อยขึ้นห้านแล้ว
โอ้กระยาก
แวกตาโอ้ย
ถ้าเบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นสิหัวคิด คุณน่ะสั่นอยู่งอกงอกอยู่
เอามันพาสันเนาะ เจ้ายะเจ้า
กล้องกล้องสิโต
กล้องสีโตกล้องสีตก
กล้องสิโตมันมา
โยโยกแห้งบ่ได้ครับโยกแห้ง
โยกให้เอาเอา
เอามาเอามาจะถือให้เอามา
มาวันนี้ยังได้อารมณ์
ฮะ
งาน โอ้ขึ้นห่านใหม่ตะซ่านฉลองห่านใหม่ได้นี่ ป้าดมีคนมาฉลอง
ยังขนาดยังบ่ทันแล้วเลยนะ
ฉลองอัน ขนาดยังบ่ทันแล้ว
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ยังเห็น ยังเห็นฝ้าอยู่เด้อยังเห็นฝ้าอยู่เด้อ
ได้แล้วนะตาย เอเอเอสีอ่อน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 
สิอ้อนไปไหนล่ะแม่
อ่อนอ่อน
โอ้ได้การได้การโอ้ผ่านผ่านผ่าน โอเคโอเค
มันมันสิบ่จบแพ้ไงย้อนพวกเจ้าเลยล่ะ เอาเอาจังสิบ่
มืออ่อนดีว่ะ
แต่จังหวะขานั่นได้อยู่
เอาเขาคอมเมนต์เข้ามา
ก็เอาตาจะบอกว่าอะไรสดอ่ะ
โอ้ตาไล่สดบ่ได้
อย่าอย่าอย่าให้มือไปตีก้นคู่เด้อว่ะ
เอาเอาเนี่ย ตาจะบอกว่าตาไรสดอ่ะ
บ่บ่ตาสั้นบ่มีเน็ต
เดี๋ยวเพิ่นบ่มีเน็ต
ตาสั้นตาสั้นบ่มีเน็ตตัวจังได๋บ่คือดอกคุณน่ะ
อ้าว
เออหันมือเดียวก็คล่องแล้วป้าดมืออ่อนอ่อยซอยอยู่
โอ้ยเจ้าย่อก่อนบ่เนี่ย
ย่องย่อง
โอ้เก่งเก่งฉีดเก่ง ฉีดเก่ง
คันมาล่ำอยู่นี่นะงามคันมีคันมีคนสีหาคนมาล่ำมันเห็นวิวภูเขา
มามาหน่ะตายมามา
มันเห็นวิวภูเขาบอบอ
มาต้องหลายๆคน เจ้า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 จะแอบผู้เดียว
มันจะยูทูบ
เจ้าจะสิแอบถ่ายผู้เดียวเลยเจ้าสิแอบไปลงผู้เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมุ่งค่อยมุ่งเรียบร้อยค่อยมุ่งเรียบร้อย
มาแม่นาใต้
จะให้เจ้ามาล่ำเลย
ขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอาชีเดี๋ยวเขาต้องให้นาใต้ขึ้นมานำลำฉลองยัง
หัด
ลำ
ขอย
ล่ำให้
ฉลอง
สิลำหาหมื่นตอนนี้มันหกหมื่นกว่าแล้วขออะไรขออะไรพร้อมลำขออะไรมาหาลำ
อ๋อ
เออ
หัดหัดล่ำฉลองอันอันนี้ได้นี่
ผู้ติดตามหาหกหมื่นกว่าแล้ว
อัน ยังเกาะ เขาเอิ้นยังเกาะหอคอยลอยล้านของตาชาญ ฉลองก่อน
มาตากแดดก็ได้
ผู้จอบก็จอบไปเลย เจ้าจะให้คอยหัวได้ไหมล่ะ
เออ
ข่อยบ่
โอ้ย
บ่ปากเลยนี่
คอยอายคอยอาย
ข่อยบ่ปากบ่ติงแล้ว
อัน มันมันเบิดย่ามอายแล้ว
เอาเบอร์ย่างอ่านมาตา
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
ตาซ่านว่าเบิดยามอายแล้ว
บ่ได้อายแล้วบ่มีอาย อาย
โอ้พี่ชิดเก่งมาก หัดหัดแป๊บเดียวมือไม้อ่อน
โอ้เก่งเก่ง
อันนี้
ช้อยแล้ว
เก่งเก่ง
ตั้งใจตั้งใจลูกศิษย์
ปล่อยจะล่ำกับยายสมควรเท่านั้น
เดี๋ยวสิถึงไม่แส่
ตั้งใจเด้อลูกศิษย์ถือไม่เสเด้อ
รางวัลที่หนึ่ง ล่ำเลย
คล่องแล้ว
ว่าสิถือไม่
สิถึงไม่แส่คู่เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งสเต็ปเท่าแล้วกัน เอาเอาทั้งนี้ดิ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นบนบทานี้ แม่ลงแล้ววันนี้
วิวสวยๆกับ ลูกศิษย์ งามงามงามงาน
งามหรอบ่
ในการในการ
โอ้
เบิ่งอาจารย์ได้ไหม เห็นบ่มันคนละขาง
<laughs> โอ้คนละขางเลย
อ่า
มันมันได้อยู่
ได้ได้ได้ เออได้อยู่
ได้จังหวะจังหวะจังหวะมันให้ได้
เออแต่ว่า
เวลาโยกโยกเนี่ยต้องเฮ็ดจังซี่สิ
วิธีการย้อนน่ะได้แล้วเออได้แล้วได้แล้ว
ต้องเฮ็ดจังซี่ลูกนี่เพิ่นนี่
เออได้แล้วได้แล้ว
มันสเต็ปเท่ามันบ่ไป
แต่ว่าการย้อนได้แล้ว L L ได้แล้ว
สเต็ปเท่าขานบ่ไปไหม
เดี๋ยวมันก็ค่อยไป
โอ้ยอันอันที่มันที่มันย้อนให้อยู่ เออลองย่องโยกแห้งๆมึงดูเออน่าที่มันย้อนให้อยู่ย่านโต๊ะดอกโทรศัพท์น่ะ
<laughs>
นี่นะคะ
เวทีเวทีมันหายเวทีมันหายอยู่
วันวันนี้บรรยากาศดีมากนะคะวันนี้บรรยากาศดีมากลม
เออ
ร่ม ลม ลมเย็นเย็น
จะอีกจักอาทิตย์หนึงก็ได้มุ่งหน่อยนะ
เอาเอาผมสิซ้อมอยู่อาทิตย์หนึ่ง
เออมุ่งอะไรจะมาสอบเลยบาดแห้งคัก
เดี๋ยวอันเจ้าอันต่อกันเทียงหน้าแน่ๆเด้อ
ปล่อยที่ไปซื้อตะปูเข็มอยู่มืออื่นน่ะซื้อตะปูมาตีมัน แล้วอยู่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามว่าพี่พีจะเก่งขึ้นภายในกี่คลิปของน้าต่ายนะคะ ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สามมือก็เก่งดอก
คุณน่ะเอาเอาเจ้าเขาเจ้าเขาเดี๋ยวสิให้อันซิดน้องมาล่ำเป็นหมู่
คือ คือ
ได้การได้การ
เออเก่ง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 
เธอ
มามา
เก่งแล้ว
ติดน้องว่าล่ำเป็นหมู่
จบคลิปได้บ่
จบเลย
โอ้
อาฝาก
ฝากฝากย่า
อัน เมื่อนี้สิให้เบิ่งแค่สองคลิปนี่เด้อครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดนะครับ <laughs> เดี๋ยวสิแอบ
อ่ะดูดูคลิปสองคลิปก่อน
เดี๋ยวเอ่อมือมือมือละคลิปสองคลิปก่อนนะครับสิหัดล่ำไปเรื่อยๆจนว่าสิล่ำได้ครับผมผมค่อยสิไปล่ำเด้อครับนะ
เนี่ยเพิ่นว่า เพิ่นเพิ่นสิ
อันนี้อันนี้
องค์ปู่เด้อครับ
ล่ำได้เด้
ก็มามา
เดี๋ยวถาซิดน้องในเด้อไอซิเด้อ
มาลีล่ำอยู่หน้าตาซ่านอยู่เด้อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาลีล่ำอยู่หน้าตาชั่นเรื่อยๆครับผม
เออ
เดี๋ยวสิต่อไปมืออื่นอาจจะเป็นน้าเสริมมาล่ำครูครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ตาชาญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเอฟ
มืออื่นจะเอาน้าเสริมมาล่ำครูนะครับเพราะว่าน้าเสริมครบพันเดี๋ยวจะให้น้าเสริมไปล่ำครับ
ซีเข้ามากดไลค์กดติดตามให้
เดี๋ยวผมสิดันช่องน้าเสริมให้ครบพัน เอาง่ายๆเอาเอาน้าเสริมถึงสามพันแนมไหนเดี๋ยวไปล่ำกับน้าเสริมนะครับเด้อเดี๋ยวมืออื่นสิมาหาล่ำกับน้าเสริมเออเอาไหม <laughs> เล่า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 
โอ้ยเหือหน้าผากแตกเลย
เล่าสิเล่นน้ำข่อยบ่บุ
สำหรับ
จนเหือหน้าผากแตก
สำหรับคลิปนี้ของน้าเสริมกกอกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะ
ตาว่า
น้าเสริมจะมาได้อน้าเสริม
ก็จบคลิปเหรอ
อาจบคลิปลงที่นี้ก่อนนะคะค่ะสวัสดี
โอเคครับ เดี๋ยว คลิปเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันไหมนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่สองที่ผมกำลังหัดลำนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะครับ
แชร์ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเจอกัน <laughs> ชิดจะลำเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องหัดลำก่อนนะครับ อันนี้เพิ่งวันแรกนะครับ ผมซึ่งเพิ่งจะได้ step แรกนะครับ step ที่สองยังไม่ได้เลยครับ ผมโอเคนะครับ ผมถ้าเกิดว่าเดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ <laughs> โอเคครับ